สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีนะครับเรื่องวันนี้จะมาสอนวิธีการทำดาบอาบาคิริครับ ใช่นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอันนี้ทำได้เป็นคลิปเป็นคลิปของคลิปเก่าคลิปเก่า แต่ผมสอนคลิปเก่า ผม ผมจะพยายามได้ทำคลิปให้มากที่สุดแล้วผม ถ้าผมไม่เบื่อนะใช่ไม่ขี้เกียจไม่เบื่อขี้เกียจ ตอนนี้ผมก็จะพยายามทำให้ พยายามจะลงคลิปให้มากที่สุดแล้วกัน ผมไม่ หาข้อมูล ที่ผม ผมหาข้อมูลไม่เจอแป๊บนึงนะครับ นะครับตอนนี้เราได้มาตอนนี้ผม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 ไปให้เพื่อนค่าที่เราหลับอิมมานะครับผมไปนะครับ ถ้าอย่างแรกนะครับคุณต้องมาที่เกาะเรือกับตีนะครับไปที่แอนเทียนตรงนี้นะครับแล้วถ้าคุณมาตรงนี้ได้ไหม จะมาจะมาเป็นตรงนี้นะครับด้านนี้ ทีพีด้านนี้นะครับผมว่าถ้าคุณมาจากตรงนี้มาด้านนี้ก็ไปด้านนี้ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้มาเรื่อยๆเดินมาฝั่งนี้มาเรื่อยๆจะเจอนะตรงนี้ครับแล้วก็ตรง ยี่ยี่ไม่ได้ ยี่ยี่ เยอะนะครับแล้วก็ ทำอะไรครับ นี่ยังไม่ค่อยแปลกนะแล้วก็วับตัวไปว่าค่าตอนนี้มีพวกนี้ครับ นี่มันเป็นอาหารเม็ด โคตรเลย เออ เออ แล้วก็มาที่นี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นมันจะเป็นตรงนี้ไหมใส่อะไรเนี่ยแล้วถ้าเอ้ยแล้วก็ลืมบอกนะครับตรงเดี๋ยว นะเดี๋ยวแล้วก็คุณต้อง แอปบอสแอดมินต้องเกิดเรื่อยๆนะครับคุณต้องเกิดเคยตั้งบอสแอดมินต้นนะครับ นะครับ วิธีการไล่ที่เตะบอสแอดมินนะครับเก็บก่อนกีตีบอสเอลิทนะครับแล้วก็เปิดฮาที่ทุกสีและมีเจนสามสีนะครับแดงชมพูขาว แล้วก็แล้วก็ให้รีบมาตัวนี้นะครับแล้วก็มาตัวนี้ แล้วก็ มาจะมาที่เอ็นนี้แล้วมันจะมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วคุณจะมีไฟขาวอยู่ในตัวใช่ไหมถ้ามีไฟขาวอยู่ในตัวนะครับหาก่อนแป๊บนึงนะ ไม่ได้แล้วเรามีตัวนี้นะครับ นี้นะครับ ให้เอาไฟไปจุดนะครับจุด มันจะมีเลขหนึ่งไหมเลขสี่ นะครับก็รีบทำเวลานะเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมดนะครับ ก็มาจากตรงนี้นะครับมาแบบนี้แล้วก็แล้วมาข้างหน้าแบบนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับแล้วเรามีไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็มาแต่ผมจะไม่วับเดี๋ยวคนอื่นเขาตัดเขาตัดผมแล้วก็ถอยกลับมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็สะสมนานเลยแหละ นะครับผมได้สำรวจมาดูแล้วนะครับให้ตรงมาตรงนี้ แล้วก็ต้นนี้นะครับต้นนี้ แล้วมันจะมี จะมีต้นนี้อยู่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมทำอะไรอะไรเนี่ยนะคะแล้วต้นแล้ว เดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับไปที่แมนชั่นนะครับ นี่อะไรไปที่แมนชั่นนะ คุณจะไปแบบไหนไม่ได้ว้าประตูโปรแตสนะครับ แมนชั่นนะครับตัวนี้แล้วก็ให้มาตอนนี้นะครับแมนชั่นให้แรมมาตรงนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้แล้วมันจะมีไฟนี้อ่ะเอ้ยมันมีห้าจุดนะครับลืมบอกแล้วก็มาจุดตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้อันที่สี่แล้วนะครับ ก็จะไปที่ออกมาตรงนี้แหละ ผมด้วยลงกับตัวนี้หน่อยๆนะ เพราะตอนนั้นมันเวลาใกล้หมดแล้วไงตอนนี้นะครับ จะเป็นอันที่ห้าสุดท้ายครับแล้วก็มันก็บอกว่าภารกิจคุณเสร็จสิ้นแบบนั้น ใช่ครับมันเสร็จแล้วแค่นั้นแหละ ไม่ผมหมายถึงว่าไฟไม่เกี่ยวกับไฟแล้วแล้วก็ให้มาที่นี้นะครับ ที่ทำจุดที่ทำจุดอิเล็กโทรวีต่อนะครับ อยู่นะครับและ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 จุดนี้ ตัวนี้มันก็จะเปิดนะครับแล้วก็ให้ตีบอสตัวนี้นะครับ ที่ว่ารอนเมนะครับ แล้ว เราจะตกมันไปนะครับว่าเราจะตกแบบไหน นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยผมเบอร์เบอร์ไปได้แล้วไอ้ยมาใหม่อ่ะ อ๋อน้องผมมาครับ
เห็นไฟพระอาทิตย์ปะ
ไม่เห็นครับหลังจากที่เราฆ่าบอสแล้วเราก็ได้ระดับอาบาคิดีเนี่ยตามมา ผมไม่น่าไปผมไม่น่าไปไฟโจโจโจเลย ตามราคาของชีวิตมันสามารถไปปลาออกมันมันจะมันจะปลาออกมาข้างนอกได้นะครับลืมบอก แล้วสกิล สกิลนี้นะครับจะปลาออกมาได้สกิลต่อนะครับ นี่ เหมือนว่าว่าปลาออกมาเลยวะเลขตัวนี้นะครับ โอเคครับต่อไปวิธีทำเผากูนะครับเผากูนะครับ ทำจ้าก็ดีกว่าไม่ทำนะเผากูเผากูนะผมไม่รู้จะผมไม่รู้ทำไอเดียแล้วผมว่าผมขอเผากูมาทำแล้วกัน คอนเทนต์เก่าๆอ่ะคอนเทนต์กับบล็อกเก่าๆอ่ะ เผากูก็คือหนึ่งสามเลยนะครับคือขั้นหนึ่งขั้นสามเลย ถ้าทันนะถ้าทัน ต่อไปเราก็มาโลกหนึ่งนะครับโลกหนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่ได้หนึ่งโลกต่อนะครับ ครับไปครับแล้วก็คุณต้น วิธีการทำของคุณนะครับก็ไปเกาะเรือนะครับแล้วก็ มันจะมีบอส นี้เกิดนะครับบอสเดทนะครับแล้วก็ฆ่ามันนะครับบาบาเกิดพอดีด้วยนะทีเดียวมาแล้วเก่าก็เจอบอสเกิดนะครับแล้วก็ตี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  ตามที่คนบอกนะครับเขาบอกบอสเลดมันจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมเห็นเกิดขึ้นไวเลย นะครับถ้าคุณทับบอสเลดแล้วถ้าคุณเลขไฟนะครับไฟ มันก็ไม่ได้มีโอกาสไล่ตลอดนะครับ ไฟนะครับแล้วก็มาไล่กับคนนี้นะครับ เซฟเป็นเผ่ากูลใช่ไหม นะครับแล้วก็เขาได้เราเป็นเผ่ากูลนะครับเอ้ยลืมบอกนะครับเผ่ากูลเป็นแล้วแต่ว่าเป็นกลับมาได้แบบไม่เสียอะไรนะครับ นะครับแล้วเขาก็ได้เสนอราคา หนึ่งร้อยเงินม่วนนะคะเงินต้มนะครับ เงินต้มได้มาจากบอสเลดมอน นะครับแบบนั้นแบบนี้ ตัวนี้แบบนั้น ไม่ได้เงินม่วนแหละก็ไม่เป็นไร แล้วก็ ไปควีนทีนะครับควีนที ล็อกสามมาเกาะควีนปิดนะครับ ควีนปิด ควีนปิดควีนควีนปิดควีนปิด ควีนปิดโอเคเดี๋ยวผมหามันไม่เจอมันนี่เดี๋ยว แล้วก็มันได้ไปหาหล่อไม้ด่ามันนะครับสีสีแดงเกิดตัวนี้นี่ไงไปเกิดได้ตอนเช้าตอนมืดนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับไปเกิดได้ตามมวลระบบตัวนี้นะครับ ใช่ครับแล้วก็ สีฟ้านะครับจะเกิดได้แค่ตอนมืดเท่านั้นนะครับใช่ครับตามเอา แล้วก็ในราคาห้าเฟรมนะครับแล้วก็ให้มาที่ล็อกเฮาส์นะครับให้มาที่ตัวนี้นะครับหรือว่าคือ ที่นี่นะครับ ก็เข้ารูนี้มา แล้วก็คุยกับมันครับ ไม่ได้ไม่ได้แล้วมันจะบอกว่าให้ไปฆ่าคนสามคนครับแล้วก็ทำนะครับ แต่เผ่ามันจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าเป็นเผ่ามิ้นแบบนี้อ่ะต้อง นี่นี่ก่อนนะครับถ้าเป็นเผ่ามิ้นอย่างนี้อ่ะมันไซส์ มันไซส์เกือบสิบมันถ้าเป็นเผ่ามิ้นมันได้เก็บก่อนประมาณร้อยก่อนนะไม่ได้สามสิบก่อนนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับคลิปในวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย